นะครับสำหรับช่วงล่าท้าผีนะฮะตอนนี้เนี่ยอยากจะฝากแล้วก็อยากจะบอกกับคุณผู้ชมนิดนึงนะแฟนๆรายการเนี่ยนะครับว่าเ,เวลาที่ดูรายการของเราเนี่ยนะฮะแล้วก็คุณชอบไปลองไปกันเองอแล้วก็ไปเล่นกันเองนะครับบางคนเนี่ยเขาบอกว่าไปลองบ้านผีพวกเนี่ยผมเชื่อวิปปงก็เคยได้ยินกลับมาบ้านเลยนะ Mm hmm. จริงๆมันจะไปเจอผู้วิญญาณหรือว่าของอะไรพวกนีดด้ในสถานที่พวกนี้เนี่ยนะบางคนกลับมาไม่เพี้ยนเลยเพราะว่าเราต้องบอกว่าทีมงานที่ไปกับเราเนี่ยนะฮะ <c oughs> เป็นทีมงานที่มืออาชีพจริงๆ mm hmm. ครับแล้วก็เราจะมีเหมือนกับเป็นคนที่สื่อสารกับวิญญาณในสถาน <c oughs> ที่นั้นได้มีร่างทรงที่สามารถคุยได้เคลียร์พื้นที่ได้อันนี้เป็นความเชื่อจริงๆนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราทํากันอยู่ mm hmm. เป็นประจํา mm hmm. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไม่มีทีมหรือไม่มีวิชาที่จะไปเนี่ยอย่าไปลองเล่นกันเอง ถูกต้องแล้วก็เรื่องของสถานที่ด้วยคือบางทีเราไปโดยที่ไม่มีการขออนุญาตก่อนไม่ได้นะไม่ได้นะเพราะว่าของทีมงานเราจะมีการขออนุญาตก่อนกับสถานที่ตรงนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปทํางานอะไรกันเงื่อนะแต่ว่าอยากจะฝากถึงคนทางบ้านนะครับว่าถ้ามีสถานที่ถ้ามีข้อมูลนะครับที่น่าสนใจเนี่ยรีมส่งมาบอกพวกเรานะเพราะว่าเราเนี่ยจะไปล่าท้าผีกันเรียกว่าไกลขึ้นไปละนะครับแต่ก่อนนี่เราอยู่ในกรุงเทพริมมณฑลเนี่ยเราอยากจะไปแบบว่ามากขึ้นมากขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้นก็ส่งมาบอกหน่อยก็แล้วกันครับมานี่ครับ มานี่ครับมานี่ส่งมาที่ GoTV a w o r k p o i n t ด o t ีนะครับผีรอคุณอยู่บ้าแล้วเนีเอาละฮะเดี๋ยวตอนนี้นี่นะครับอย่าลุกไปไหนเลยนะฮะเพราะว่าภารกิจล่าท้าผีในวันนี้เนี่ยน่ากลัวมากครับไปชมครับช่วงล่าท้าผี ค่ำคืนนี้เราบุกมาปฏิบัติภารกิจกันที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งซึ่งมีเรื่องเล่าขานกันว่าระหว่างที่โรงงานแห่งนี้กำลังก่อสร้างเสาเข็มได้ตกมาทับคนงานเสียชีวิตและรถเคนก็ได้ถอยทับคนงานที่กำลังก่อสร้างตายอย่างอเนจอนานหลังจากนั้นโรงงานแห่งนี้ก็เกิดเรื่องราวอาถรรพ์ขึ้นมากมายจนไม่สามารถเปิดกิจการได้และต้องปิดตัวลงไปในที่สุด คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงของล่าท้าผีแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณนะครับที่เรียกว่าเป็นโรงงานร้างอยู่แถวย่า,ยานหนองจอกากาันละกันต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้นี่เล่นเอาผมรู้สึกกับตื่นเต้นแล้วก็มีอาการขนล,ลุกเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีน้องๆน,น,นะครับทั้งหมด4คนถ้างั้นเนี่ยนะครับมาพบก,กับ2ท่านแรกก่อนกันละกันนะครับเป็นดารารับเชิญของเราวันนี้นะครับก็คือน้องส้มแล้วก็น้องนิกกี้เชิญครับ คราวนี้เรามืว่าถึงในส่วนของรายการช่วงล่าทางผีของเราช่วงนี้นะครับต้องถามน้องๆก่อนว่าเคยได้ดูบ้างไหมดูค่ะกะดูกลับไปก็นอนแล้วก็ต้องเปิดไฟอะนอนปิดไฟไม่ได้กลัวเหมือนกันเพราะว่าพิธีกรรมหรือว่าภารกิจต่างๆทั้งภารกิจแล้วก็พิธีกรรมเลยโอ้โแล้ววันนี้ต้องมาเจอเองเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะนิกี้ครับน้องส้มมาบอกกลัวละนิกี้อะกลัวไหมเรื่องแบบนี้หมดความกลัวไปแล้วครับไม่ไม่มีความกลัวเลยเหรอ เมื่อก่อนกลัวมากครับเดี๋ยวนี้เจอบ่อยเกินครับเดี๋ยวเรามีจากทางบ้านเนี่ยอีกสองคนนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจับคู่ให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวให้นิกกี้นี่คู่กับน้องผู้หญิงแล้วเดี๋ยวให้ส้มเนี่ยคู่กับน้องผู้ชายแล้วกันอ่ะ,อะขอเชิญทางบ้านเลยครับ ส่วนตัวแล้วทั้งคู่เลยเนี่ยมีความเชื่อความกลัวกับเรื่องแบบนี้นี่มากน้อยขนาดไหนครับก็กลัวค่ะกลัวมากเตอร์นะครับเรื่องความเชื่อความกลัวเป็นไงบ้างปกติก็ ไม่กลัวครับไม่ไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยเชื่อมากแต่จากประวัติตรงนี้เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก่อนกันแล้วกันนะครับจากประวัติของโรงงานร้างแถวย่านหนองจอกตัวนี้เนี่ะครับจากที่คนที่เขาพักอาศัยอยู่แถวนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นโรงงานก็เรียกเปโรงงานเก่าแต่ด้วยสถานที่เนี่ยพี่ว่าทุกคนน่าจะสัมผัสได้ถึงความ ถึงความแรงอะ่ะถึงความเคี้ยนของที่นี่นะครับระหว่างที่ก่อสร้างเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์เรียกว่าน่ากลัวน่ากลัวหลายๆเหตุการณ์ก็ไม่ว่าจะเป็นเครนเนี่ยนะครับหล่นลงมาทับคนงานบ้างเสาเข็มที่ขนขนกันมาเนี่ยตกลงมาใส่คนงานบ้างจากนั้นที่นี่ก็กลายเป็นที่ร้างหลังจากนั้นนี่การว่าที่นี้ก็เกิดเป็นที่ที่แบบล่ำลือเลยนะครับว่าเคี้ยนแบบโหเยอะแยะมากมายเลยทั้งสี่คน จะต้องมาปฏิบัติภารากิจกันภายในโรงงานร้างที่ชาวบ้านแถวนั้นร่ำลือกันว่าวิญญาณตายโหงของคนงานก่อสร้างยังคงวนเวียนอยู่ภายในสถานที่แห่งนี้จากประวัติที่น่าขนลุกบวกกับความมืดของค่ำคืนนี้ไม่แน่ว่าทั้งสี่คนอาจจะได้สัมผัสวิญญาณในบ้านร้างหลังนี้ก็เป็นได้ ลาท้าผีภารกิจที่หนึ่งทองคถาขอของคนตายมาใช้ต่อและปักทูกไปตามทางเพื่อเรียกวิญญาณให้ติดตามไปจากนั้นเดินไปยังชั้นสองและนั่งหันหลังชนกันท่องคถาเรียกวิญญาณให้มาสัมผัสตัวเสร็จแล้วเดินต่อไปที่ชั้นสาม คือปฏิบัติภารกิจโดยการทําตัวเองให้เหมือนศพทีมใดไม่กล้าปฏิบัติภารกิจสามารถขอยอมแพ้ได้แรกเนี่ยนะครับเป็นคู่ของส้มกับเติร์ดก่อนนะนะครับแล้วเดี๋ยวให้คู่ของนิกกี้กับวันเนี่ยเดี๋ยวไปอยู่ตรงรถตู้ก่อนก็แล้วกันนะครับถ้างั้นเดี๋ยวให้คู่นี้เนี่ยไปพักก่อนนะเชิญค,ครับ,บค,ครับคุณนิกกี้ที่บอกว่าตัวเองเห็นผีอยู่บ่ายครั้งคืนนี้ เขาจะพบเจอวิญญาณในโรงงานร้างแห่งนี้หรือไม่ต้องมาติดตามชมเขากันในคู่ที่สองครับเดินเข้ามาตรงศาลนะครับค<ะ>่ะ น,นี่ก็จะเป็นส่วนของศาลพระภูมิเจ้าที่เขาสร้างไว้อยู่ตรงหน้าตึกกันจ้ะเดี๋ยวทั้งคู่นะครับจุดธูปคนคนละ5ดอกเราก็ตั้งจิตอธิษฐานให้พูดเสียงดังนะครับว่าขอให้เราได้เห็นได้เจอได้สัมผัสนะเสียงดังนะครับ ขอให้เราทั้งสองคนได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัสถ้าที่นี้มีสเวสีจริงขอให้มาอยู่ด้านข้างหรือด้านหลังของพวกเราได้ครับ เดี๋ยวจะท่องคาถานี้นะเพื่อที่จะเป็นการขอของคนตายมาใช้นะครับอาคัตชัยยะอาคัตชัยฮิติด้วยวาระแห่งข่านี้ข้าขอเสื้อขอผ้าอันเป็นของของท่านนำมาสวมใส่นำมาใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด เขามีความเชื่อกันว่าการแต่งชุดดําแล้วก็กางร่มการร่มดําในที่ร่มเนี่ยจะทําให้เราสัมผัสกับวิญญาณได้ได้ดีขึ้นน่ยนะครับความเชื่อนี้อาจจะทําให้คุณส้มและคุณเต์ดสามารถมองเห็นวิญญาณภายในโรงงานร้างแห่งนี้ก็เป็นได้สิงน้น่ะสิงน้ำไหมเกระเบื้องสิงน้ำใช่ปะเกระเบื้องเกระเรื้อง จุดทูบแล้วก็ปรับไปตรงหยกกล้วยฮะให้เป็นไฟตามขั้นบันไดขึ้นไปนครับ เติร์ดครับส้มครับช่วยเรียกเขาเดินตามหรอขึ้นมาด้วยครับเสียงดังเลยฮะครับขอเชิญวิญญาณที่อยู่นที่นี้นะครับเดินตามเราสองคนขึ้นมาค่ะขอเชิญดวงวิญญาณที่อยู่นที่นี้ครับเดินตามเราสองคนขึ้นมาด้วยค่ะ ให้เดินขึ้นบันไดามาให้พี่ดูหน่อยว่ามันมีหมดกี่ชั้นน่ะคนเดียวดเดินเดินคนเดียวคนเดียวเดินฮะส้มพี่อยากเห็นรู้สึกอึดอัดคเตือไม่ต้องตามเตือไม่ต้องตามเติมไม่ต้องตามรู้รู้สึกอึดอัดแล้วค่ะพี่หนูรู้สึกอึดอัดคะ่ะพี่หดูเดินคน เป็นห้องแะไรส้มพี่เหรอไม่ไม่ลไม่ทราบค่ะห้องห้องอะไรอ่ะเป็นห้องอะไรฮะเฮ้ยอะไรส้มส้มไม่มันส้มเป็นห้องโล่งๆค่ะพี่แล้วมีส้มตกใจอะไรครับมันมันมันแบบมีเหมือนมีมีเสียงเสียงคะดเป็นเสียงางบนด้านด้านด้านเนี้ยค่ะพี่